สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh กับจันจีค่ะ เห็นหน้าจันจีแบบนี้นะคะ จันจีก็จะมาย้ำโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรครั้งที่สี่นะคะ ว่ายังโหวตกันได้อีกค่ะ มาเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าโหวตกันยังไง เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท jerhigh ดอท คอม นะคะ หรือว่าง่ายๆเลยค่ะ เข้าไปลิงก์ในแฟนเพจ Pet Lover by jerhigh ค่ะ สามารถลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์แบบนี้ได้เลยนะคะ กดเข้าไปเลย นี่ก็จะเข้าหน้าโหวตแบบนี้นะคะ นี่เลย น้องๆทั้ง สิบสอง คนนะคะ จากทั้ง สิบสอง มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเลยค่ะ สามารถโหวตกันได้ทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งโหวตเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอาหารเจอไฮถึง สิบ กรัมเลยทีเดียวนะคะ อยากให้โหวตกันเยอะๆนะคะ เพราะน้องๆเนี่ยอยากจะได้อาหารเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น มีน้องๆหิวโหยรออยู่ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ โครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรครั้งที่สี่ ก็ได้ร่วมกับเว็บไซต์ไร้บ้านด้วย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาดีกว่าค่ะว่าที่มาที่ไปและเว็บไซต์นี้มันเกี่ยวข้องยังไงค่ะ ไปเจอกับเขาเลยดีกว่าค่ะ น้องๆทั้งสี่คนค่ะ
หัวใจรอให้ใครมารับไปแล้วจะ
และตอนนี้นะคะเจนจิตก็อยู่กับน้องๆนิสิตคณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Right บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย นี่คือน้องๆนะคะที่ทำเว็บไซต์ Right บ้าน แนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพริมค่ะ
ค่ะ ชื่อแก้มค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อบีมค่ะ
ที่มาที่ไปของเว็บไซต์ไร้บ้านเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วมันเป็น senior project หรือว่าโปรเจกต์จบของพวกเราเนาะ
จะเป็นสัตวแพทย์แล้วกำลังจะเป็นสัตวแพทย์ในอนาคตแล้วค่ะ
นิสิตคณะสัตวแพทย์ ใช่ ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็เรื่องปัญหาสัตว์จรจัดเนี่ยมันก็ค่อนข้างสำคัญเนาะ แล้วเราในฐานะสัตวแพทย์อะเราก็ควรจะแก้ปัญหานี้ จริงๆมันเป็นปัญหาของทุกคนแหละค่ะ แต่ว่าเราก็คิดที่จะสร้างอันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือน้องๆเหล่านี้
แล้วชื่อไร้บ้านเนี่ยมาจากใครเป็นคนตั้งคะเพราะว่าชื่อมันพ้องเสียงจากไร้บ้าน แต่มันเป็นไร้บ้านซึ่งหมายถึงแบบว่าบ้านที่ถูกต้อง ใครเป็นคนคิดมันเก๋มากๆจริง
อยากให้เป็นชื่อที่แบบเอ่อมีสองพยางค์ก็พอแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วอยู่ดีก็เหมือนป๊อปคำว่าไร้ขึ้นมาเหมือนมีน้องที่คณะบอกว่าเนี่ยหมาหนูชื่อไร้นะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบกำลังหาคำที่ต้องการอยู่พอดีแล้วแบบก็คิดขึ้นมาได้ว่าไร้แล้วก็มาเจอกับคำที่เรามีอยู่แล้วก็คือคำว่าบ้านเนี้ยค่ะแล้วก็พอมันออกมาเป็นไร้บ้านมันก็ออกมาเป็นสองความหมายก็คือไร้บ้านเป็นบ้านที่ใช่แล้วก็ไร้บ้านที่เป็นเอ่อแปลว่าหมาจรจัดแมวจรจัดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้แบบป๊อปไอเดียว่าแบบไร้กับไร้แต่ว่าเป็นชื่อหมา เพื่อนๆนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยแต่มันเป็นความเก๋ที่แบบว่าฟังง่ายแล้วก็แบบเป็นไอเดียที่ดี เพราะว่ามันความหมายดีมากๆเลยค่ะอ่ะ พูดถึงเว็บไซต์หน่อย
ค่ะ ก็คือเว็บไซต์ของเราก็จะเป็นเหมือนสื่อกลางที่จะทำให้คนที่ต้องการหมาแมวตัวใหม่อะค่ะ ได้แบบเจอกับน้องๆได้ง่ายขึ้น โดยการที่เราจะรวบรวมหมาแมวที่อยู่ตาม shelter ต่างๆ ให้เขาได้มารวบรวมในเว็บไซต์ของเราได้แบบได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆว่ามันเป็นโครงการที่ดีนะ เพราะว่าบางที มีความคิดว่าเราอยากจะรับสุนัขหรือน้องแมวมาเลี้ยงแต่แบบ เฮ้ยเราก็อยากจะหาตัวที่เรารู้สึกแบบมองแล้วก็ปิ๊งเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เว็บ่ไซต์นี้มันเลยทำให้เราแบบ
อ่าใช
ได้รู้ข้อมูลของเขาด้วย
ใช่ใช่
มันจะมีข้อมูลอะไรบ้างคะที่อยู่ในนั้น
ก็คือข้างในก็จะมีประวัติคร่าวๆ เพราะว่าเหมือนอย่างเออบางสถานพักพิงอะค่ะเขาก็จะมีเหมือนประวัติของน้องๆว่า น้องตัวนี้เคยโดนรถชนมาหรือว่าน้องตัวนี้แบบถูกพบอยู่ที่จังหวัดไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักเล็ก
อ๋อ วิธีการแบบว่าถ้าเราจะเข้าไปดูในเว็บไซต์มันมีอะไรบ้าง
ๆอืม ก็คือเราเข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Rightbaan.com ได้เลย ในหน้าแรกมันก็จะเห็นว่ามีเหมือนสัตว์ที่คุณอาจสนใจก็คือตัวเนี้ยเราจะเหมือน สุ่มน้องๆให้สลับเปลี่ยนมาประมาณทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วก็ในเว็บไซต์อะค่ะ ก็จะมีการเหมือนจัดแบ่งหมาแมวเป็นหมวดหมู่
ลองกดให้ดูดีกว่า
อ่ะได้ค่ะ
อ่ะสมมุติเป็นสุนัข พันธุ์เล็ก
อ่ะสุนัขพันธุ์เล็ก
ลูกหมาป่ะอันนี้ลูกอ่าตอนนี้มีอยู่สองตัว
อ่ามีอ่ามีชื่อมีน้องโพนี่ค่ะตัวหนึ่ง
เออเอ็นดู
อ่าเราก็กดเข้าไป
แล้วมันจะเขียนป่ะคะว่าอยู่ shelter ไหน
ใช่ ใช่ค่ะ จะมีอยู่ข้างล่างบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ซอยด็อกค่ะ
ค่ะ อ๋อ อยู่ที่ซอยด็อก
อืม
แล้วถ้าเราสนใจที่จะรับน้องตัวนี้ไปเลี้ยง ก็คือติดต่อเข้าไป
อ่า ก็ติดต่อไปได้เลย ก็คือเราจะมีปุ่มตรงนี้เขียนว่าติดต่อเพื่อรับอุปการะค่ะก็สามารถแบบ
ในเว็บไซต์นี้เลย ค่ะ
direct ไปโดยตรงที่ Facebook หรือว่า ไลน์ ของ shelter นั้นๆ
แล้วตอนนี้มีกี่ shelter ที่อยู่ในเว็บไซต์ Rightbaan บ้างคะ
ค่ะในขั้นเริ่มต้นเนี่ยเราก็มีอยู่ตอนนี้ สี่ ที่ค่ะ ที่แรก สอง ที่แรกเนี่ยจะเป็นในความดูแลของมหาวิทยาลัยก็คือที่นี่เลยค่ะคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเป็นชมรมสวัสดิภาพสัตว์หรือว่าที่รู้จักกันอีกชื่อก็คือจะเป็นเพจจรจัดค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นที่เอ่อเป็นโครงการหาบ้านใหม่ให้สุนัขจรจัดคณะเทคนิคการสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ แล้วก็อีกสองที่ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับมูลนิธิที่ดูแลเกี่ยวกับสัตว์จรจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยหาบ้านใหม่ให้น้องๆเขาด้วย ก็จะเป็นที่ ดับเบิลยู วี เอส Thailand แล้วก็มูลนิธิสุนัขในซอย หรือว่าซอยด็อกที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
อืม แล้วเว็บไซต์เนี่ยเราใช้ระยะเวลานานขนาดไหนในการปั้นเขาขึ้นมา
นาน
นานมาก ให้คนนี้ตอบดีกว่าค่ะ
จริงเพราะว่าผลงานดีๆมันต้องใช้เวลา
อ่า คือมันอ่ะปีบวกบวก
อ๋อปีบวกบว่ก
ใช เพราะว่า กว่าที่จะสรุปได้ว่าจะเป็นเว็บแอปพลิเคชันคือ โอ้ <laughs> ผ่านกันมาเยอะค่ะ อยากทำแอป อยากทำเว็บคาดหวังว่าให้มันคงอยู่ต่อไปเนาะอาจจะเป็นพวกเราทำต่อหรือว่ามีคนมารับช่วงต่อมีสปอนเซอร์สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สปอนเซอร์นะคะ
ใช่
รอเจอไฮนะคะ
ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ขอด้วยนะคะ และในในอนาคตถ้าพี่จิช่วยได้ก็จะช่วยเหลือ
ยินดีค่ะ
นะคะเพราะว่าพี่ พี่เนี่ยอยากเรียนคณะสัตวแพทย์มาก แต่ว่าตอนนั้นเต้นอยู่ก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือ ก็เลยอยากจะถามน้องๆว่าเฮ้ยจะทำยังไงถึงจะได้มาเรียนคณะสัตวแพทย์แบบนี้
ก็เป็นคนเลี้ยงหมามาตั้งตั้งแต่เกิดเลยค่ะ มีหมาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบผูกพันแล้วตอนนั้นก็สนใจรักหมาก็เข้าสัตวแพทย์เนี้ยค่ะ คิดว่าถ้าได้ทำงานอยู่ในในสายเนี้ยก็คงจะมีความสุขดีอะไรเงี้ยค่ะ
คือพิมอะเป็นคนที่ไม่ได้ถนัดเอ่อคณิตศาสตร์ หรือว่าวิทยาศาสตร์ แต่ว่าเข้ามาตอนนั้นเป็น admission ก็เลยใช้คะแนน แกด แพด
Admission
อ้าวเป็น admission
มันไม่มีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้มีมีอยู่นะเออแต่ว่าแบบ
อ๋อมีอยู่เหรอ Admission อุ้ยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะการศึกษาไม่ค่อยศึกษาอะไรเท่าไหร่
แต่ว่าถ้าอย่างเป็นน้องรุ่นนี้คิดว่าน่าจะมีแบบหลายช่องทางมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่ admission อย่างเดียว
เราส่วนตัวเราไม่ชอบอ่านหนังสือ แต่ว่าเราอ่ะจะเน้นเป็นไปสอบหลาย ๆ ที่ค่ะเหมือนกับว่าได้เห็นข้อสอบ
อ๋อ
แล้วมันก็จะเป็นแบบว่า
อ๋อรู้ว่ามันจะเป็นแนวทางไหน
ใช่เหมือนเหมือนเราเรียนรู้จากข้อสอบไปว่าอ๋อเขาจะออกแนวนี้แนวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น
อ่ะจริงๆที่ที่อยากทำสัตวแพทย์ก็ มันมีจุดเปลี่ยนที่แบบว่าอ่ะมีน้องหมาอยู่ที่บ้านแล้วเขาแบบว่าคลอดออกมาแล้วเราช่วยอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยเป็นหนึ่งจุดประกายเหมือนกัน
โอ้ พอมาถึงที่นี่แล้วพี่จิก็อยากจะให้น้องๆพาพี่มาชม บ้านที่นี่หน่อยคณะนี้หน่อยว่าหนูอยู่ที่ไหนเรียนอะไรบ้างต้องทำแบบเรียนอยู่ในห้องยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะเราไม่มีโอกาสแน่นอนค่ะ <laughs> ไม่มีโอกาสอยากจะให้คนทางบ้านได้ดูว่าถ้าอยากจะมาเรียนที่นี่เราจะได้เจอกับ สภาพแวดล้อมยังไงบ้างพาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีมากๆค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สถานที่แรกที่น้องๆพามาชมคือที่ไหนคะ
เป็นห้องสมุดของคณะสัตวแพทย์ค่ะ
อืมอ่ะอ่ะแล้วตรงนั้นก็เป็นจุดที่ไว้อ่านหนังสือมุมไหนเป็นมุมที่มุมโปรดของเด็กๆที่เวลาแบบว่าจะมาอ่านหนังสือเราจะอยู่ตรงมุมนี้กัน
ใช่ จริงๆส่วนตัวชอบเป็นแบบเหมือนคอก <laughs> เรียกว่าคอกใช่ใช่เพราะว่ามันจะแบบว่า
อ๋อจะเข้าคอกใช่ไหมคะนี่นี่มาดูคอกค่ะ
แบบมันโฟกัสได้กว่า
แต่นี่แต่นี่ที่บอกว่า
ใช
ที่ต้อง represent เลยคือตู้ขนมใช่ไหมคะ
่ ใช่เพราะว่าตอนแรกคือไม่ได้หแบบไม่อนุญาตให้เอาขนมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลังๆก็แบบมี
อนุญาตแล้วไม่งั้นเครียด
ใช่ ใช่เครียดมากมันต้องได้เคี้ยวถึงจะจำได้
เด็กๆแต่ว่า ใช่แล้วแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่หนูบอกว่าจบแล้วคือเขาเพิ่ง่ทำตอนที่
<laughs> ใช เป็นที่นอนที่หนูไม่ได้นอนเพราะว่า
ที่นอนไม่ได้นอน
<laughs> เพราะว่าหนูไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้นอน
มาตรงนี้เลยที่นอนไม่ได้นอน
ใช่
ที่นอนไม่มีโอกาสได้นอนแต่ว่าได้ลองเข้าไปเล่นแล้วแหละ
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดใหม่ที่เขาทำเพื่อให้น้องๆนักศึกษาได้มานอนอ่านหนังสือ
ใช่ เพราะ อ่ะมันจะได้ไม่เครียดมากไง
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆการอ่านหนังสือเราที่สบายๆมันก็สำคัญเหมือนกันให้เรารู้สึกว่าเราได้กลับไปอ่านที่บ้านผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
ห้องไหนกันต่อคะ
ห้อง Skill Lab ค่ะ
ห้อง Skill Lab เดี๋ยวเราไปที่ห้องนั้นกันต่อเลย <laughs> ตามมาค่ะคุณผู้ชม Skill Lab แล้วนี่นะคะก็คือห้อง skill lab เลยเอาไว้แบบทำอะไรอะคะ
คืออ่าจริงๆฟังก์ชันที่แท้จริงเนาะก็คือไว้ให้เด็กๆอ่าจริงๆจะเป็นชั้นปีสี่ค่ะคือชั้นคลินิกที่เราจะต้องแบบว่าเข้าห้องผ่าตัดตรวจร่างกายสัตว์จริงๆอะไรเงี้ยห้องนี้ก็จะเอาไว้ให้เด็กๆชั้นคลินิกฝึกทักษะต่างๆอย่างเช่นวิธีการใส่เสื้อผ่าตัดที่เวลาเห็นในหนังมันจะเป็นแบบว่าเสื้อสีเขียวตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ชอบชอบ อืม อ่า ใช่อันนี้ก็จะโชว์เลยว่า
ใช่
ฝึกใส่ยังไงนอกจากจะเป็นแบบเสื้ออ่ามันต้องหยิบขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
ใช่นี่ ใช่เราต้องแบบไม่ให้มันโดนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าพื้นที่ผ่าตัดเป็นพื้นที่ปลอดเชื้อ
แล้วก็ต้องมีคนช่วย
ถูกต้อง
แล้วก็ที่ผิดเลยคือผมต้องมัด
ผมผมต้องมัดแล้วก็ใส่หมวกอยู่แล้ว
อันนี้เป็น ถือว่าสาธิตก่อนละกัน
นี่
ทุกขั้นตอนก่อนผ่าตัดเราจะต้องสอบหมายถึงว่า
อ่า
ใช่
ทุกคนจะต้องสอบใส่ถุงมือใส่เสื้ออะไรเงี้ยอ่า
นี้
อ่า จบไป
พอมีชุดแล้วเราก็ต้องมี
แต่คงไม่มีใครทำท่าอยู่
ถุงมือค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของน้องๆเออไว้แบบว่าให้พวกเราได้ฝึกเย็บแพทเทิร์นนี่สมมติตัวนี้มีแผลตรงสีข้างตรงนี้เนาะเราจะเย็บยังไงอะไรเงี้ยค่ะมากมาย
นี่ เยอะแยะไปหมดแล้วมีส่วนของกระดูกด้วยนี่ก็ให้ศึกษา
ใช่เอาไว้ลองสัมผัสว่าเวลาจริงๆอ่ะเวลาหมามาตรวจเราจะไม่ได้เห็นอย่างนี้ถูกไหมคะ
ในเรื่องของ อ่า
เราจะต้องจินตนาการว่าเวลาเราจับไปตรงเข่าน้องเนี่ย
เราจะเจออะไรบ้าง
เราจะเจออะไร ตอนนี้มันจะมีเป็นวิธีใหม่เขาเรียกว่าเป็นร่างนิ่ม ก็คือเหมือนเป็นการถนอมร่างของของน้องหมาค่ะน้องหมาน้องแมวให้เขาเหมือนจริงที่สุดเนาะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนจริงซะทีเดียวแต่ว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วที่ทำได้ตอนนี้ค่ะใช่
อ๋อเพื่อที่จะใน คือส่วนใหญ่อาจารย์ใหญ่ที่มาจะเป็นเหมือนสุนัขจรหมาจรแมวจรบริจาคบริจาคมาเลยใช่ไหมคะ
เจ้าของบริจาคใช่ ก็คือตรงจากโรงพยาบาลเราเลย
เหมือนทุกๆปีก็จะมีการเหมือนทำบุญให้เขาอะค่ะเหมือนระลึกถึงในทุกๆปีอยู่แล้วอืม
อ่าใช่ใช่ เป็นเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำ
ใช่
สาธุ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 โอเคที่ต่อไปที่จะพาพี่จินจิไปเยี่ยมชมคือที่ไหนคะ
อ่ะจะเป็นห้องกายวิภาคค่ะ
กายวิภาค
อืม
ไปใจเดี๋ยวไปห้องกายวิภาค แบบไปอยู่ชั้นไหนยันชั้นชั้นสองฮะสามค่ะ
อยู่ชั้นสองค่ะ ชั้นสามค่ะ
เธอเรียนจริงๆหรือเปล่า ชั้นสามโอเคเดี๋ยวไปชั้นสามต่อ
หัวใจรอให้ใครมารับไปแล้วจะมีบ้างไหมใครสักคนที่ใจหลอ
This room นะคะคือ Anatomy Lab ก็คือ
กายวิภาคกายวิภาค
กายวิภาคและนี่ก็คือห้อง
ใช่ค่ะ
ใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ใช่ก็คือจริงๆมันเป็นห้องเรียนอะค่ะก็คือเราจะแบ่งกลุ่มกันเนาะจะเป็นกลุ่มละประมาณ ห้าถึงหก คนแล้วก็จะอยู่กันประจำโต๊ะถ้าเวลาเรียนจริงๆอะก็จะเด็กๆก็จะอยู่กันตามโต๊ะแล้วก็มีร่างหออาจารย์อยู่บนโต๊ะแล้วก็แท่นอันนี้ก็คือเอาไว้วางหนังสือเปิด
อืมเป็นหนังสือค่ะ
ใช่ ถูกต้อง
ก็รู้สึกดีใจที่ <laughs> ไม่ได้เรียนคณะนี้เพราะว่าเรากลัวมากเลยเครื่องในนอกจากนี้ยังจะมี ห้องพิพิธภัณฑ์ด้วยเดี๋ยวพาไปชมเนาะเพราะว่าเขาทำมีป้ายต้อนรับเราแล้ว <laughs> ไปพิพิธภัณฑ์ดีกว่าค่ะพี่จินจิกลัว
หลายครั้งที่ฉันเฝ้ารอให้ใครต่อใคร
โอ้ยนี่ถึงแล้วค่ะพิพิธภัณฑ์
ใช่ ถูกต้อง
เหมือนที่เห็นในหนังเลย อันนี้อันนี้ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นจริงๆ
ว้าวมีสัตว์เยอะมากหนึ่งตัว
ให้มันมีความสำคัญให้มันมีค่ามากพอ yeah ก็ได้แต่รอรอรอ
คณะสัตวแพทย์เนี่ยเมื่อก่อนเราจะเราจะเรียนกับม้าเป็นหลัก เพราะว่าเมื่อก่อนเราเป็นแบบเหมือนประมาณว่าทหารเขาจะต้องใช้ม้าใช่สัตวแพทย์จะมีความสำคัญตรงนี้
อ๋อ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเยอะเนาะมีทั้งสัตว์เล็กแล้วก็สัตว์น้ำสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเยอะแยะมากมายเลย
อืม ใช่ คือสัตว์อันนี้คือของจริงแล้วสตาฟไว้หมดเลย
ใช่ ค่ะ
คือจริงๆอ่ะถ้าเราเห็นสัตว์สตาฟข้างนอกมันจะสวยใช่ไหม แต่นี่คือเป็นสภาพที่เขาแบบเขาเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆเราเราเอามาสตาฟอีกรอบสภาพเขาเลยอาจจะไม่ได้แบบดูแล้วแบบว้าวอะไรเงี้ยอาจจะดูเฮ้ย
ถูกต้อง <laughs> อาจจะน่ากลัวนิดนึง
นี่ อุ้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ใช่เออจริงๆ ถ้าถ้าสงสัยแล้วแบบว่าเรามีป้ายชื่อที่เป็น คิว อาร์ code เราสามารถแบบใช้โทรศัพท์ส่องเข้าไปได้
อ๋อ
หัวใจรอให้ใครมารับไปแล้วจะมีบ้างไหมใครสักคน
เฮ้ยสุดท้ายแล้วเราก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะคะ หมั่นทำดีเอาไว้เด็กๆมาถูกทางแล้วค่ะช่วยเหลือสัตว์เนาะ
<laughs> ทำบุญ ค่ะ
ให้เธอเป็นเจ้าของรับรองไม่ทำให้เธอเหงา เธอเราอยู่ด้วยกัน
ทีโบนสเต็กก็จะอ่ะเราก็จะดูได้ว่าจะเลือกไซส์
อ่าใช่เราจะดูได้ <laughs> เอาไว้เปรียบเทียบได้
บาปเนาะบาป
สำคัญอย่างที่มองมาเอ็นดู yeah หัวใจของฉันเฝ้ารอ
คือถ้าเกิดว่ามีใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ทางเพจของคณะได้นะคะ
ออกมาได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็อาจจะติดต่อมาก่อนถ้ามาเป็นหมู่คณะเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ก็อาจารย์จะเตรียมวิทยากรไว้ให้ใช่ค่ะ
อ๋อ
ขอเพียงสักครั้งใครคนนั้นที่ไม่ใจหล่อหากบ้านเธอว่างอยู่เพิ่มฉันไปอีกก็พอ yeah yeah รักฉันแล้วไม่ต้องให้หมอหมามาสอน จะไม่รบกวนยามค่ำคืนจะไม่เห่าหอน
นี่และนี่แมวทั้งสามตัวนะคะที่อยู่ที่คณะสัตวแพทย์นั่นเอง
ใช่ค่ะอืม
อันแนะนำแต่ละตัวหน่อยดีกว่า
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวก็อันนี้สามารถไปหาดูได้ในเว็บไซต์ของ Rightbaan ได้เลยนะคะ อย่างตัวนี้ชื่อว่าน้องส้มเปรี้ยวอ่าตัวนี้น้องอายุสี่ปีแล้วค่ะชื่อส้มเปรี้ยวอ่า
เปรี้ยว สี่ปี ก็กำลังดีนะสี่
ใช
สี่ปี
่อืม
แล้วค่อนข้างจะแบบว่าไม่ได้กลัวคนขนาดนั้นด้วย
ใช่ใช่สามารถเล่นได้
ใช่อ่า
ตัวนี้จะรอไม่ไหวแล้วค่ะ
อ่า ตัวนี้อ่ะตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เราไม่ไหว ตะกี้อยู่ในถุงนิ่งมาก
จะรอไม่ไหวแล้วใช่
อันนี้ชื่อว่าชัยนาทค่ะอายุสี่ปีเหมือนกัน
สี่ปีเหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าจะค่อนข้างจะอ้อนนะถ้าจริงๆแล้วใช่ไหม
เออ อ่าชอบเล่นกับคนค่ะ
ชอบเล่นกับคนค่ะแต่พอ
อืม
ออกมาเจอ environment ข้างนอกเขาก็ตกใจ
อืมเขาก็อาจจะตื่นเต้นใช่ใช่
ตื่นเต้นตกใจเนี่ยสั่นค่ะสั่น
ตัวนี้จะแก่หน่อยตัวนี้หกปีค่ะอืมชื่อว่ามารุค่อนข้างชอบวิ่งหนีนิดนึงต้องจับให้ดีๆมันอาจจะแบบมันเร็วนิดนึงคนที่จะรับก็อาจจะเหมือนลองอ่านประวัติแล้วก็ดูว่า
หกปีค่ะ
condition ของเรากับน้องแมวมันตรงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะรับไปเลี้ยงสักตัวนึง
อืมอืม นอกจากนี้ยังมีสุนัขประจำคณะด้วยเราไปหาเขาเขาไม่อยู่
ใช
เขาไปไหนไม่เขาไปเดินเที่ยวเล่นเนาะ
่ เขาเหมือนเขาหนีไปนอนอยู่แถวๆแบบอีกอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะเออ
อ๋อตัวนั้นชื่ออะไรคะ
ตัวนั้นชื่อมอมแมม
มอมแมมเขาเป็นสุนัขจรหรือว่าเป็นสายพันธุ์ที่โดนทิ้งอะคะ
เป็นสุนัขจรที่เหมือนเราเจอเขาแถวๆนี้ค่ะ ก็เลยเอามาทำหมันให้
อืมแล้วเขาก็อยู่แถวๆนี้ยาวเลยก็เลยไม่ต้องเป็นกังวลว่าน้องๆพวกนี้เขาจะอยู่ยังไง
อืม ใช่ใช่
เพราะมีคนดูแลดีมากๆดูจากขนแล้วอะ
ใช่ค่ะ
ขนเขาสวยมาก เออขนเขาสวยมากแล้วก็สภาพแบบนี่ดูดู โหจินนี่มันอร่อยจริงๆจินนี่มันอร่อยจริงๆ แล้ววันนี้เด็กๆทั้งสี่คนนะคะ ก็เปิดโลกการเรียนสัตวแพทย์ให้พี่จิมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ อยากจะให้เด็กๆฝากอะไรกับท่านคุณผู้ชม
ฝากไร้บ้านไว้ด้วยนะคะ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท Rightbaan.com นะคะ เป็นสื่อกลางให้ทุกคนสามารถมาเจอกับสัตว์จรจัดได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็สามารถเข้ามาชมได้ในทั้งเว็บไซต์ แล้วก็เรามีเพจ Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็ Twitter สามารถเข้าไปได้เลยชื่อเดียวกันไร้บ้านค่ะ
หวังว่าจะมีสปอนเซอร์ <laughs> มาเข้าในเว็บไซต์เร็วๆนี้นะคะ แล้วฝากชมรมของที่นี่ไว้หน่อยดีกว่า อีกรอบหนึ่ง
ชมรมสวัสดิภาพสัตว์ค่ะหรือว่าชื่อง่ายๆที่จำง่ายๆเนาะก็คือจรจัดค่ะ
อืม
ลองเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ
เห็นน้องๆแบบนี้แล้วอยากเอาไป
ใช่
adopt adopt ได้นะคะ หรือว่าดูเพิ่มเติม Rightbaan.com นะคะ วันนี้ขอบคุณเด็กๆมากเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อุ้ยจะไปไหนลูก <laughs> เหนื่อยแล้ว ช่วง Pet Influencer นะคะ จันจิจะพาไปพบกับอดีตหมาจรทั้ง สาม ตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีบ้านที่มีความสุขแล้วค่ะ ชื่อว่า สแตม สตางค์ สตรอง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงอุปการะทั้ง สาม ตัวมา แล้วทั้ง สาม ตัวเนี่ยผ่านเหตุการณ์เรื่องราวอะไรบ้าง ขอบอกเลยนะคะว่าซึ้งจริงๆค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับเขาเลยดีกว่าค่ะ สแตม สตางค์ สตรอง ในช่วง Pet Influencer ค่ะ
ชื่อคีค่ะ ชื่อในเพจก็คือจวงนะคะ เป็นเจ้าของน้องสแตมสตังสตองนะคะ คนนี้คือน้องสแตมเพศเมียหมาไทย อายุสองขวบครึ่ง อีกคนเป็นพี่น้องกับสแตมชื่อสตังค่ะ น้องสุดท้องชื่อสตอง เป็นน้องหมาตาเดียว อายุเจ็ดเดือนค่ะ เพศเมีย น้องสองตัวสแตมสตังเนี่ยมาจากเพจไทยแท้ๆหาบ้านค่ะ เป็นหมาโตที่โดน rehome หาบ้านใหม่อะค่ะ ก็ไปรับมาตอนอายุประมาณ แปดเก้า เดือนค่ะ ส่วนน้องสตองเนี่ยเป็นน้องเล็กที่แม่หมามาคลอดทิ้งไว้หน้าบ้านนะคะ ก็จริงๆอะมีพี่น้องทั้งหมดหกตัว ตั้งใจเอามาหาบ้านทั้งหกตัว แต่ว่าสตองเป็นตัวที่ตาเจ็บ ก็เลยรักษาให้ก่อน แล้วก็รักษาไปรักษามาก็ตาบอด ก็เลยเก็บไว้เองค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของสแตมสตังสตองค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้มีคน follow เยอะขึ้นน่าจะเป็นคลิปที่ทั้งสองตัวเริ่มจากสแตมสตังเนี่ยเล่นน้ำอะค่ะ คือที่บ้านจะมีแบบคลองเล็กๆอยู่ แล้วก็เขาชอบว่ายน้ำมาก คือวันแรกที่มาถึงที่บ้านเนี่ยเป็นหน้าฝน แล้วก็คลองในบ้านน่ะมันเป็นแบบแหน่เต็มไปหมดอะไรเงี้ย แล้วเขานึกว่าสนามหญ้า เขาก็เลยวิ่งลงไปเลย จากนั้นก็คือเล่นน้ำทุกวันตั้งแต่วันนั้น ก็เลยมีแฟนคลับมาติดตามเพิ่มเพราะว่าชอบดูเขาเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิสัยของแต่ละตัวก็จะเป็นฉายาที่แฟนคลับตั้งให้อะค่ะว่าเป็นเหมือนกาสลองกับซองปีบอะค่ะ สแตมกับสตังอะนะคะ สแตมก็จะแบบ ขี้อิจฉานิดๆแล้วก็ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็ต้องการความรักมาก คือแบบขี้ประจบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสตังก็จะเป็นแบบละมุนละม่อมอ่อนโยนใจดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สตองก็จะเป็นน้องเล็กเด๋อๆด่าๆไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ตลกตลกเป็นตัวตลก ความสามารถพิเศษเหรอคะ ก็ถ้าทั่วไปก็นั่งได้ขอมือได้สวัสดีได้นะคะ แล้วก็สแตมเนี่ยจะเล่น fetching เก่ง คือโยนไปแล้วคาบกลับมาให้ได้ตลอดนะคะ เก่งมากสแตม ส่วนสตางค์ความสามารถพิเศษน่าจะเป็นว่ายน้ำ เพราะว่าว่ายน้ำหนักมาก ว่ายแบบว่ายไปโอลิมปิกว่ายอยู่นั่นแหละ สตองความสามารถพิเศษยังไม่มีค่ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่งหายป่วย เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้เดือนกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยากฝากไว้ก็คือจริงๆอยากให้คนที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงอะค่ะ ลองไปดูรับน้องหมาแมวที่กำลังหาบ้านมาเลี้ยงนะคะ เพราะว่ามีน้องหมาแมวอีกเยอะมากเลยที่แบบต้องการบ้านนะคะ แล้วก็หมาแมวจรก็น่ารักไม่แพ้หมาไทยนะคะ ก็อยากฝากไว้ว่าถ้าใครสนใจอยากรับเลี้ยงน้องๆก็เข้าไปดูที่เพจไทยแท้ๆหาบ้านได้นะคะ Facebook Instagram มีหมดเลยค่ะ ก็ติดตามความน่ารักของสามแสบสามตอได้นะคะใน ไอ จี stamp underscore stang underscore strong นะคะ ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวความน่ารักของสัตว์เลี้ยงที่จินำมาฝากเพื่อนๆ Pet Lover by Jerhigh ค่ะ อย่าลืมกันนะคะ ไปโหวตกันเยอะๆนะคะ กับโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรครั้งที่ สี่ นะคะ กับน้องๆสัตวแพทย์ทั้ง สิบสอง คนค่ะ ไปโหวตกันเยอะๆ น้องๆสัตว์จรแมวจรหมาจรจะได้อาหารเจอไฮกันไปเยอะๆค่ะ แล้วย้ำกันอีกทีนะคะ มีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือหมอหมา challenge นั่นเองค่ะ จะมีการให้เรามาเต้น challenge กันใน TikTok นะคะ เปิดไปได้เลยนะคะที่ Pet Lover by Jerhigh TikTok ค่ะ คนที่เข้าตากรรมการหนึ่งคนนะคะ มีเงินรางวัลให้ด้วยค่ะ ไปเล่นกันเยอะๆนะ เงินไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะ โอเค ก็ฝากติดตามทุกช่องทางข่าวสารนะคะ ของ Pet Lover by Jerhigh ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook นะคะ YouTube ไปกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ TikTok ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh กับจันจิแล้วนะคะ จันจิขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
มาสอน จะไม่รบกวนยามค่ำคืนจะไม่เห่า
แล้ววันนี้นะคะพี่จันจิก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ จากเจอไฮและจินนี่มาฝากสุนัขและน้องแมวที่คณะสัตวแพทย์ด้วยค่ะนี่เลย เยอะแยะเยอะแยะเลย
ใครสักคนที่ใจหล่อ รออยู่ตรงนี้ไง รอให้เธอมารับไป ให้เธอเป็นเจ้าของรับรองไม่ทำให้เธอเหงา เธอเราอยู่ด้วยกัน